นักปฏิบัติส่วนมากมันก็ไปนี่แหละไปตายอยู่กามราคะนี่แหละ เห็นว่าที่บวชมานานๆมันบวชไม่ทนก็เพราะตัวนี้แหละ ถ้ามันเกิดขึ้นมาก็ต้องพิจารณาอสุภะมากๆมันมีวิธีแก้อยู่สมมติเกิดกามราคะอสุภะแก้ อันนี้มันมีวิธีแก้อยู่ นักปฏิบัติท่านหนีจากอสุภะนี่ไปไม่รอดหรอกไม่ว่านักบวชหรือฆราวาสก็แล้วแต่ ส่วนมากก็นักบวชนี่แหละ เห็นว่าบวชมานานๆเป็นร้อยปีพันปีก็ช่าง ไม่ภาวนาหรือภาวนาไม่ไปหน้าไปหลัง หรือภาวนา จับหลักไม่ได้ หนีจากกาย ส่วนมากก็พากันหนีจากกายไม่ มองข้ามกาย คนนั้นจะไปไม่รอด พระโยคาวจรเจ้าท่านจะไม่มองข้ามกายนี่ ท่านจะเอากายนี่เป็นหินลับของปัญญาท่านจะเอากายนี่พิจารณาเบื้องต้นท่านจะต้องพิจารณากายตีกายให้แตกซะก่อน หลวงปู่หลุยท่านจะชอบว่า ม่างกายม่างกายว่าตีกายให้แตก เอาม่างกายคือตีกายให้แตกนะ ให้จิตมันทะลุปุโป่งให้จิตมันรู้ให้จิตมันเห็นให้จิตมันไม่หลงงมงายอยู่ในกาย จิตตัวนี้มันจะมาติดหนังเนี่ยหนังนี่บางๆนี่แหละมันติดอย่างนี้แหละ นั่นแหละมันก็มาสำคัญมันหมายว่าเป็น เราเป็นของเราสวยงามอย่างนั้นอย่างนี้ เกิดกามราคะอะไรทีนี้ คือ พออกพอใจชอบอกชอบใจน่ะส่วนมากก็ติดกายตัวเองติดกายตัวเองก็ติดกายคนอื่นแหละเป็นพืชไปเลย นี่แหละกามราคะนี่ตัวนี้สำคัญ ต้องพิจารณากายให้มากๆอย่า ไปมองข้ามกาย ถึงจะ ละเอียดขนาดไหนก็ต้องวนอยู่อย่างนั้นแหละกายนี่ อย่าไปทิ้ง นั่นแหละ ถ้ามันพิจารณามากๆมันเข้าใจชัดเจนอะไรอย่างอื่นค่อยพิจารณาต่อไปว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณยังค่อยไล่ไปอีก เบื้องต้นเราต้องตีกายให้แตกซะก่อน ตีกายให้แตกแต่พิจารณากายมันก็ได้หมดแล้วละเวทนาสัญญาอยู่ก็ดีในนั้นหมด นั่นแหละ กามราคะนี่สุดยอดเลยแหละเป็นตัวถ่วงของนักปฏิบัติ เป็นตัวที่เรียกว่าตัดมรรคผลนิพพานเลยแหละแต่ คนไหนยัง ตีกายไม่แตกนะ จะไปไหนไม่ได้แล้ว แต่วนอยู่อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเพิ่นต้องให้พิจารณากายให้แตกให้แตกฉานในกาย ไม่ให้ติดในกายตัวเองก็ไม่ต้องติดกายคนอื่นไม่หลงกายตัวเองก็บ่หลงกายตัวอื่นไม่สำคัญว่ากายเป็นเราไม่สำคัญว่าเราเป็นมีในกาย ไม่สำคัญว่ากายเป็นของเราไม่สำคัญว่าเรา มีในกายอย่างนั้นยังไงกายนี่ไม่ใช่ของเราเราไม่ใช่กายกายก็ไม่ใช่ของเรา ให้สักแต่ว่า กายเท่านั้นให้สักแต่ว่าธาตุเท่านั้น นั่นแหละถ้าพี่นายอยู่หนึ่งว่าธาตุ ถ้าพูดง่ายก็ว่ากาย ถ้าพูดตามหลักธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ถ้าไล่เป็นธาตุก็เป็นธาตุ จะว่าลงๆก็ว่ากาย นี่แหละนักปฏิบัติมันมีวิธีแก้อยู่ถ้าเกิดกามราคะขึ้นก็เอาอสุภะนี่แหละแก้ ถ้าเกิดโทสะก็เอาเมตตาแก้ ถ้าเกิดโมหะก็เอาความหลงนะก็เอาพิจารณาปัญญาใช้ปัญญาใช้การ พิจารณามากๆแก้ถ้าความหลงมันเกิดขึ้นมา นั่นแหละมันมีวิธีแก้ของมันอยู่ โทสะนี่โมโหโทโสนี่ก็ต้องเอาเมตตา เอาเมตตาเขาแก้ ไม่ใช่ว่าเอาอย่างอื่นเอาสุภะแก้กับ มันก็ไม่ทันกัน ถ้าโมโหโทโสขึ้นมา ต้องเอาเมตตาให้สงสารเขาสงสารเรา ว่าเขาไม่รู้อะไร ไม่ต้องไปโกรธเขาไม่ต้องไปด่าเขา ต้องให้มีเมตตาซึ่งกันและกันเราเป็นมนุษย์เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ที่เขาที่เราก็มีหลงมี ผิดมีถูกเหมือนกันทุกคนนั่นแหละคนเกิดมา ไม่มีใครจะถูกเสมอไปไม่มีหรอกมีต้องหลงมาก่อน พุทธเจ้าท่านก็หลงมาตั้งหลายปีกว่าท่านจะได้สำเร็จพระสาวกก็เหมือนกัน พวกเราก็เหมือนกันนั่นแหละนั่นแหละก็ต้องให้เมตตาซึ่งกันและกัน มีความรักความสงสารนั่นแหละ ถ้าตีกายได้แล้วพิจารณากายแตกแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่ยากเลยทีนี้อย่างอื่นมันก็จะค่อยทะลุปุโป่งไปเอง ส่วนมากจะหลงในกายนี่แหละ หลงกายยึดกายว่ากายเป็นเราเป็นของเรา อันนี้กับเราอันนี้ของเราไปปักปันไว้หมดนั่นแหละว่าเป็นของเราหมดสมบัติพัสถานของเราหมด เทียกสวนไรนาของเรา <laughs> มีแต่ของเรามีแต่ของเราอะไรอะไรของเราหมดผลสุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้ นอกจากบุญกับบาปเท่านั้น ที่จะติดสร้อยห้อยตามก็คือบาปกับบุญ นั่นแหละสมบัติพัสถานเห็นบ่เยอะๆคนรวยๆไม่เห็นเอาอะไรไปได้ เวลาเกิดขึ้นมาก็เลยว่ากำมือมาอย่างแน่นอะไรเราจะเอาหมดเวลาตายก็แบมือเห็นคนตายนะแบมือดิคนจะตายนี่ไม่เห็นกำอะไรแต่เวลาเด็กคนเกิดมาเห็นว่ามันเกิดมามันกำมือมัน <laughs> เข้ามาก็ว่าจะ เอาทุกอย่างแปลออกมา แต่มันก็เอาได้แค่นั้นแหละผลสุดท้ายก็เอาอะไรไปไม่ได้ เวลาคนตายเนี่ย เอาไปไม่ได้มีแต่บาปกับบุญ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ก็ให้บอกให้พากันรีบเร่งสร้างคุณงามความดี บุญกับบาปนี่แหละจะพาเราไป เปรียบเหมือนเราข้ามทะเลนะเราต้องนั่งเรือถ้าไม่มีเรือก็ข้ามไม่ได้ไปทะเลสมมติว่า จะข้ามไปฝั่งโน้นนะต้องอาศัยเรือ จะรวยขนาดไหนก็ไปไม่ได้ ถ้าไม่มีเรือพาไป สมมติเราอยากไปฝั่งนั้นนะ เราต้องนั่งเรือ เรือก็คือบุญนะ <laughs> เรือเนี่ยจะพาอุ้มไป อุ้มเราไปพาเราไป มีทั้งสองอย่างได้บางนี้ บาปก็เป็นเรือเหมือนกันเนี่ยถ้าสร้างไว้เยอะๆบาปเนี่ยก็ดึงลงนรก <laughs> พาไปทางนรก ถ้าเราสร้างบุญเยอะๆบุญนี่ก็พาขึ้นสวรรค์นะ นั่นนะพาอุ้มขึ้นสวรรค์ไปเลย นั่นมันจะเป็นอย่างนั้น มีบาปกับบุญนี่แหละติดสร้อยเฮาตามเฮา สมบัติพระสถานมีเท่าไหร่ก็ พอกินพอทานก็ต้องแบ่งกินแบ่งทานไม่ใช่ว่าเก็บไว้อย่างเดียวไม่ได้ ไม่เกิดประโยชน์ เวลาเราตายอยากให้ลูกให้หลานเขาทำให้ ถ้าเพียงบางทีเขา ไม่อยากทำเนี่ยหรือเขาทำกันนิดๆหน่อยๆทำแบบพอเสียไม่ได้ เราก็ไม่ได้ มีอะไรเราก็ทำตั้งแต่ตอนเรามีชีวิตนี่แหละ เราชอบแบบไหนอยาก ทำแบบไหนแล้วก็มีโอกาสแล้วก็ทำเลยทำให้ตัวเอง ทำให้ตัวเองนี่แหละทำก่อนตายเลยนะ ทำบุญก่อนตาย ภาวนาก่อนตาย ภาวนาก็ต้องภาวนาก่อนตายไม่ใช่ว่าก่อนเวลาใกล้จะตายก็มาภาวนามันจะไม่ได้เรื่องจับหลักไม่ได้ ต้องภาวนาปฏิบัติก่อน ต้องเอาให้มันได้ก่อนก่อนมันจะตาย ไม่ใช่ว่าถึงเวลาโอ้ก็เราจะตายแล้วแหละ เดี๋ยวใครได้ป่วยเขามาภาวนาแบบนั้นมันจะจับหลักไม่ได้ ต้องรีบเร่งมีโอกาสภาวนาเลย ทำได้มากได้น้อยมันก็ ไม่ได้เข้าไปไหนนะเข้าไปเก็บไปสะสมที่ใจของเรานั่นแหละ ใจนี่เป็นธนาคารเก็บนะ เก็บทั้งบุญทั้งบาปถ้าเราทำบุญมากๆมันก็จะเก็บไว้มากเก็บบุญไว้มากๆบาปนี่ก็จะค่อยล่อยหลอไปแล้วผลสุดท้ายก็ เหี่ยวแห้งไป บาปไม่มีมีแต่บุญด้วยนี่ ทำอะไรกับบุญหมดเป็นบุญเป็นกุศลหมดทำนิดๆหน่อยๆก็ไหลเข้าที่นี้หมด นั่นนะ นั่นนะไปที่ไหนคนมีบุญเนี่ยมันจะผิดกัน อันนั้นไปที่ไหนก็มีแต่คนนิยมสมพรไปที่ไหนมีแต่ เพื่อนญาติมิตรสหายที่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุน ถ้าคนไม่มีบุญเนี่ยไปไหนก็ลำบากไปเอง ไปไหนก็ไม่มีใครจะสงเคราะห์สงหา เห็นว่าไอ้จันทานนะ ไอ้คนจันทานเนี่ยมาเกิดกับ ไอ้คนขอทาน เศรษฐีขี้เหนียว <laughs> มาเกิดกับคนจันทานคนขอทาน พอตั้งครรภ์เท่านั้นไปขอทานที่ไหนก็ไม่ได้แม่นะ แต่ก่อนยังพอได้อยู่เด้ พอเศรษฐีขี้เหนียวเนี่ยมาเกิดด้วยนี่แกไม่เคยกินเคยทานที่แต่ก่อนนะมีก็ไม่ทานมีเท่าไหร่ก็ไม่ทานแทนที่จะไปที่ดีก็ไม่ได้ไป พอตายปุ๊บแกก็มา เข้าท้องคนจันทานเนี่ยคนทุกข์คนยากอนาถาไปขอทานที่ไหนก็ไม่ได้ แม่นี่ก็รู้เลยโอ้ยเป็นเพราะเด็กคนนี้เรามาเกิด ไอ้นี่มันต้องกำหนักเหมือนกันเนี่ย เราไปขอทานที่ไหนไม่ได้เลย ผลสุดท้าย พอได้วันคลอดพอคลอดลูกเสร็จแกก็เอาลูกไปฝากไว้คนอื่นแกไปขอที่ไหนก็ได้ทีนี้ เป็นเพราะเศรษฐีคนนั้น พระพุทธเจ้าก็บิณฑบาตไปท่านเลยแย้มพระโอษฐ์พระนนท์ก็เลยถามเป็นเพราะอะไรพระองค์คือแย้มพระโอษฐ์โอ้นี่เศรษฐีคนนี้อานนท์ดู แต่ก่อนมันขี้เหนียว <laughs> มันไม่เคยทำบุญให้ทานมันมาเกิดเป็นลูกจันทานนะท่านเนี่ย แม่มันไปขอทานที่ไหนก็ไม่ได้พอ มันคลอดนะเขาเลยเอามาฝากไว้ตอนนี้แม่มันไปขอมันจะได้ เพราะไอ้นี่มันกำหนักนี่อย่างนั้นแหละ เป็นกรรมตัวเองยังมาแล้วนะไปอยู่กับคนอื่นคนอื่นก็พลอยคนอื่นเดือดร้อนด้วย นั่นแหละว่าเป็นของดีเลยแต่ถ้าเป็นคนดีทีนี้ไปอยู่ไหนทีนี้ก็เป็นสิริมงคลเจริญรุ่งเรือง มีแต่คนนิยมสมควร ไปอยู่ตรงไหนก็เจริญถ้าเป็นคนดี เป็นอย่างนั้น นี่แหละ อย่าว่า ความตนีถี่เหนียวเป็นของดีนะไม่ใช่ มันเป็นของไม่ดีความตนีถี่เหนียวทำให้อดอยากตัวเองอดอยากแล้วทำให้คนอื่นอดอยากด้วย เดือดร้อนไปทั่วเลย นะเป็นอย่างนั้นนะ การตนีถี่เหนียว ไม่ใช่ว่ามีแต่ครั้งพุทธกาลทุกวันนี้ก็มีความตนีถี่เหนียวมันอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ใจเนี่ย ต้องชำระใจให้มากมาก พอเกิดมันตนีถี่เหนียวขึ้นมาแล้วก็ต้อง ปราบมัน อย่าไปตามมัน สิ่งไหนเราบริจาคได้ก็บริจาคไป สิ่งไหนที่เห็นเพื่อนมนุษย์ ตกทุกข์ได้ยากเราพอช่วยได้ช่วยแต่เราช่วยไม่ได้ก็อย่าไปซ้ำเติมเขา เพียงแต่แผ่เมตตาให้เขาสงสารเขา ไม่ใช่ว่าไปซ้ำเติมเขาว่าโอ้มันทุกข์มันยากให้มันตายอย่างนั้น แบบนั้นก็ไม่ได้ละมันผิด ก็ให้อุเบกขาถ้าเราช่วยไม่ได้มันว่า ให้เป็นอุเบกขาแต่อย่าไปซ้ำเติมเขา บางทีเขา ลุกได้เขาตั้งตัวได้เขาอาจจะไปได้เร็วกว่าเราก็มี อย่างนั้น แต่ว่า ไม่ให้ดูถูกไม่ให้ประมาทซึ่งกันและกัน เราเป็นเพียรมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ในโลกร่วมโลกกัน เขาช่วยเราเราช่วยเขาพึ่งกันซึ่งกันและกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าทำไม ครูบาอาจารย์ก็พึ่งลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็พึ่งครูบาอาจารย์นะ วัดวาก็พึ่งญาติโยมญาติโยมก็พึ่งศาสนาเนี่ยอย่างนั้นแหละ ถ้ามีแต่วัดแต่ว่าไม่มีคนสนับสนุนให้ทาน มันก็ไปบ่ได้แหละมันต้องประกอบกัน นั่นมันต้องสมดุล ปฏิรูปเทสวาสะ เกิดในประเทศที่สมควรนั่นว่า นั่นแหละมีพุทธศาสนาคนก็มีศีลมีธรรม นั่น มีวัดวาศาสนามันก็เจริญแต่ แต่ตรงไหนมันไม่มีวัดวาศาสนาไม่มีศีลมีธรรมเข้าไปช่วยมันก็เจริญก็เจริญแต่ทั้งโลกนั่นแหละ จิตใจก็แห้งผากอย่างนั้นนะ ทั้งโลกนี้สร้างไปเท่าไหร่ก็ได้เนาะถ้ามีเงิน สร้างไปจดดาวเทียมมันก็ได้ แต่ถ้าจิตใจไม่มีธรรมก็แห้งผากอย่างนั้น แต่ถ้าจิตใจมีธรรมอยู่ไหนก็ได้ อยู่ในป่าในดงก็ชุ่มเย็น อยู่ในบ้านในเมืองก็ชุ่มเย็น บ่เดือดร้อนไปไหนนี่เป็นสิริมงคลหมด คนมีศีลมีธรรม เห็นว่าครูบาอาจารย์ท่านไปทางไหนเขาก็ไม่อยากให้ท่านหนี อยากให้ท่านอยู่ถ้าว่าท่านอยู่มันก็ชุ่มเย็นนั่นว่า อย่างนั้นคุณแม่แก้วนะที่ว่าหลวงตามา จะกลับมาบ้านห้วยทรายทีไรมันจะชุ่มเย็นขึ้นมาคุณแม่ว่า แต่เวลาวันไหนหลวงตาจะไปแล้วก็แห้งผากไปเลยทีนี้ เพราะธรรมท่านมาก่อนไง แต่ก่อนท่านเที่ยวอยู่ห้วยทรายเนาะ ท่านไปวิเวก ถ้าจะกลับมาเข้าพรรษาท่านก็จะกลับมาท่านก็ อำนาจธรรมท่านได้แผ่มาก่อนคุณแม่เพิ่นก็ได้รับก่อนเพิ่นว่าชุ่มเย็นมาอีกว่าอีกไม่นานเดี๋ยวหลวงตาก็มา พอท่านไปแล้วก็แห้งผากเลยทีนี้นั่นอย่างนั้น ครูบาอาจารย์ไปอยู่ที่ไหนชุ่มเย็นเนี่ยธรรมนี่มันจะชุ่มเย็น เปรียบเหมือนน้ำฝนนั่นจะชุ่มฉ่ำตกที่ไหนก็ชุ่มฉ่ำนั่นแหละ ว่าเหมือนแดดเลยแดดนี่ แดดที่ไรก็ร้อน อยู่ในบ้านในเมืองก็ร้อนอยู่ในป่าในดงก็ร้อนแดด เป็นอย่างนั้น แต่ธรรมนี่จะชุ่มเย็น นั่นแหละ แต่ที่นี่ใหญ่เย็น เทพบุตรเทวดาก็นิยมสมพร ครูบาอาจารย์ญาติโยม เห็นว่าแต่ก่อนหลวงตาไปทางไหนนี่คนปุ๊บปุ๊บก็ อยากทำบุญกับหลวงตา พอหมดหลวงตาแล้วก็จ่อยแล้วทีนี้ นั่นเป็นอย่างนั้นบารมีท่านสร้างมาเยอะองค์หลวงตา ทุกวันนี้จะหายากนะบ่ได้แบบท่านไม่มีแล้ว จะได้แบบหลวงตา ก่อนหลวงตาโอ้ยไปที่ไหนชุ่มเย็นนะ ไปประเทศไหนไปเมืองไหนคือกัน นะ ท่านไปที่ไหน พอแต่ว่าท่านไป เอ่ยปากว่าจะทำอะไรได้สำเร็จหมด มีอะไรบอก